ถ้าดันถ้าลากต้องทำให้ถูกนะครับ ลากผิดท่าไหลใส่คนได้เลยนะครับ ปัญหาตรงนี้จะเกิดจากรถลากไอเคนะครับผม hand pallet หรือ stacker พวก manual พวกไฟฟ้านะครับ การดันหรือการลากให้ปลอดภัยไม่ใช่แค่ใช้แรงให้ถูกจุดนะครับ แต่ต้องเลือกท่าให้เหมาะสมกับพื้นที่ด้วยนะครับ อย่างเช่น ขึ้นเนินจะต้องดันจากด้านหลังนะครับ คนอยู่ด้านหลังเพื่อควบคุมทิศทางและแรงนะครับ ถ้าลากขึ้นจากด้านหน้ารถไหลกลับมาทับคนได้นะครับ การดันหลังทำให้มองเห็นภาพก็จะคุมจังหวะได้ดีขึ้นนะครับผมต่อมาถ้าลงเนินนะครับผมก็ต้องลากจากด้านหน้าลงมา คนอยู่ด้านหน้าเพื่อคอยควบคุมการไหลของรถนะครับผมถ้าดันจากด้านหลังลงมารถก็จะไหลเร็วเกินไปจนควบคุมไม่อยู่นะครับถ้ามีเบรกหรือจุดล็อกล้อก็ควรใช้ร่วมด้วยในทุกๆ ครั้งนะครับผมไอตัวลงเนินเนี่ยมีความอันตรายสูงเหมือนกันเนาะยังไงแล้วถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยมันจะโดนล็อกล้อด้วยมอเตอร์โดยอัตโนมัติอยู่แล้วแหละ แล้วก็ถ้าเป็น manual ก็จะมีล็อกล้อ stacker manual เนี่ยมีล็อกล้ออยู่แล้ว ส่วนถ้าพวก hand pallet พวกเนี่ยจะไม่ค่อยมีล็อกล้อนะครับอันเนี้ยควรจะระวัง ถ้าเลือกผิดท่าล่ะจะเกิดอะไรขึ้นก็รถไหลใส่ตัวคนนะครับผมบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ควบคุมทิศทางไม่ได้รถล้มกลางทางของพังคนเจ็บงานสะดุดอีก สุดท้ายแล้วก็ต้องมามีวิธีป้องกันกันครับก็วิธีป้องกันกันง่ายๆ คือสอนให้พนักงานแยกท่าดันท่าลากตามทิศทางเนินนะครับถ้าใครมี slope มีเนินเนี่ยควรให้ความสำคัญกับตรงนี้ ห้ามเร่งดึงขึ้นเนิน ห้ามปล่อยรถลงเนินเด็ดขาดนะครับผมหรือจะให้ดีอ่ะเวลาขึ้นเนินลงเนินควร ถ้ามันน้ำหนักหนักนะควรใช้ 2 คนนะครับผมอย่าใช้คนเดียวเลยหากมีพื้นที่เนินบ่อยควรพิจารณาใช้พวกไฟฟ้าด้วยนะครับหรือใช้โฟล์คลิฟต์แทนไปเลยนะครับสรุปง่ายๆดันขึ้นคนอยู่ด้านหลัง ลากลงคนอยู่ด้านหน้า เพื่อควบคุมรถให้อยู่แล้วไม่ให้รถนั้นเกิดปัญหากับเราในอนาคตนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเรื่องง่ายๆแค่นี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับแต่อาจเกิดความเสียหายในอนาคตได้นะครับ